ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปฏิญาณตนในที่ประชุมก่อนเข้ารับหน้าที่ตามมาตรา115ของรัฐธรรมนูญแห่งราชณาจกรไทยนะครับเนื่องจากมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ซึ่งตามรัฐธรรมนูญมาตรา115กำหนดให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกก่อนเข้ารับหน้าที่นะครับ ผมจึงขอเชิญคุณธน,นุศักเลยกอุทัยและคุณธนพงศ์ธนะเดชากุลกุณายืนคุ้นและปฏิญาณตนโดยผมจะเป็นผู้กล่าวนำและเมื่อตอนที่ระบ,บุชื่อนะครับขอให้ท่านระบ,บุชื่อของแต่ละท่านด้วยนะครับผมจะนำปฏิญาณเจ้าจนนะครับ <c oughs> ข้าพเจ้า ข้าพเจ้านายธนาพงศ์ธนาเดชากุลขอปฏิญาณว่าขอปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งราชซึ่งราชซึ่งรัฐธรรมนูญ แห่งราชณนจักรไทยทุกประการทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรมนูญแห่งราชนานักรไทยทุกประการครับขอบพระคุณครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับดังนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบันเท่าที่มีอยู่นะครับและปฏิบัติหน้าที่ได้มีจํำนวน 493คนองค์ประชุมต้องมีไม่น้อยกว่า247ท่านนะครับ